สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่เจ็ดสิงหาคมปีหกหกนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือเจ็ดกับศูนย์ แปดกับหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด แปดเจ็ดศูนย์ เจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่ง จับคู่ก็เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด แปดหนึ่ง หนึ่งแปด ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์เนาะ เจ็ดแปด แปดเจ็ด ต่อไปลาวเฉพาะกิจสามกับหก สี่กับเจ็ด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามหก สามเจ็ด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกเจ็ด สามหกเจ็ด หกสี่เจ็ด สามสี่เจ็ด เก้าเจ็ดหก จับคู่ก็สามหก หกสาม สี่เจ็ด เจ็ดสี่ หกเจ็ด เจ็ดหกนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเนอะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ